สวัสดีครับผม channel ของ Re-Fav ครับวันนี้เนื่องจากมีน้องสอบถามมาเกี่ยวกับการต่อเจ้า Keyboard หรือเปียโนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ อัดเสียงนะฮะเข้าคอมพิวเตอร์ด้วย Audio Interface ESI Neva Uno นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ESI Neva Uno นะตัวอื่นก็สามารถที่จะต่อรูปแบบเดียวกันนี้แหละแต่ทีนี้ผมก็บอกน้องไว้จะต่อเป็น 2 รูปแบบของการใช้งานนะฮะเนื่องจาก ตัว Keyboard เองผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้าน Keyboard อะไรมากมายว่ามันตัวบางรุ่นอ่ะมันจะเป็น Keyboard ที่เป็นMIDI Audio ด้วยนะฮะก็คือสามารถที่จะเอาเสียงจากโมดูลของมันอ่ะ ออกไปอัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยด้วยผ่าน USB เส้นเดียวก็ได้นะประมาณนั้นแต่ของผมเนี่ยมันเป็น Keyboard ราคาถูกนะมันราคาพันกว่าบาทอ่ะมันจะเป็น USB Type B นะเขาเรียกว่า Type B มันเป็นแบบสายแบบควบแบบปรินเตอร์แบบนี้นะ มันจะเป็น MIDI controller นะฮะตัวนี้จะเป็น MIDI controller แทนนะประมาณนั้น แล้วก็ รูปแบบเราบอกรูปแบบการต่อแล้วกันอันนี้เป็น MIDI controller นะใช้ USB Type B กับ Type A นี่แหละนะคู่แบบนี้เส้นหนึ่งเราเข้าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวผมจะบอกไอ้เส้นหนึ่งเราก็ต่อเข้าเครื่องก็จบส่วน Audio Interface ต่อที่เดิมนะเข้าคอมพิวเตอร์ USB-C ปกตินะไม่มีปัญหานะอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ใช้สาย Audio นะฮะสาย Audio อุ้ย สาย Audio เนื่องจากของผมเนี่ยพอร์ตด้านหลังดูเลยแล้วกันนี่ มันก็จะยุ่งๆนิดนึง ด้านหลังตรงนี้มองเห็นไหมเนี่ย ย่อลงมา นี่ ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปด้านหลังนะในของแต่ละรุ่นของผมมันจะมี output ที่เป็นขาวแดงที่เป็น audio ปกติที่ออกได้เลยนะมันเป็นเหมือน preamp ปกติทั่วไปเหมือนของ Neva Uno เลยที่ออกแบบนี้ที่เป็น output นะเหมือนกันตัวนี้ มีช่อง phone หูฟังนะทีนี้ผมมีสาย รูปแบบแบบนี้นะฮะก็คือสาย audio ที่เป็นหัว กับแจ็คหูฟังแบบนี้นะประมาณนี้มันจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นอันนี้เป็นสเตอริโอแล้วก็ถูกแยกออกมาเป็นซ้ายขวาแค่นั้นเองตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะใช้เป็นสายรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ออกแล้วแต่ขั้วของแต่ละท่านออกมาเป็นยังไงนะผมนี้ก็คือ output ที่เราจะเอาไปใช้งานเพื่อจะต่อกับ input ของ ตัว audio interface นั่นเองนะ เบื้องต้นตรงนี้ผมจะใช้ช่องนี้เนื่องจากผมมีสายแบบนี้ผมจะใช้ช่องโฟนนะฮะช่องหูฟัง ก็เสียบช่องหูฟังเลย แบบนี้นะฮะเรียบร้อยจากนั้นไอ้ขั้ว ที่เหลือที่เป็นของสายเนี่ยที่ผมใส่หัวแปลง mono ด้วยนะ มันก็จะต้องไปต่อที่ Input เนื่องจากเราตรงนี้เราจะอัดเสียงที่เป็น Audio ของเครื่องนะฮะก็คือเสียงโมดูลที่เราเปิดมาได้ยินอย่างเงี้ยเปิดเสียง อันนี้ก็คือเสียงจากเครื่อง เสียงนี้จะถูกอัดเข้าไปนะ เสียงของตัว Keyboard เนี่ยจะถูกอัดเข้าไปจากนั้นเราก็เลือกเอาเลยฮะเราใส่ input ทั้ง2เส้นนะฮะแบบนี้ เป็นสเตอริโอ นี่แบบนี้นะฮะ นี่เรียบร้อยก็ ต่อเข้า อัดแบบ audio ได้เลยนะฮะเราจะได้เสียงของ Keyboard เครื่องนั้นเป็นยังไงก็จะได้เสียงแบบนั้นในรูปแบบของ audio นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอด้วยว่าอัดออกมาเป็นไง อ่ะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าจอด้วยนะ อย่างที่บอกว่าน้องจะใช้ Fruity Loops เนาะ ต้องขออภัยนะถ้า Fruity Loops ผมก็จะอาจจะคิดนานหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้มันจะช้าหน่อย <laughs> เปิด Fruity Loops เข้ามานะฮะ อันนี้อัดแบบ audio นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่าตัว Audio Interface ของเรามันตรงแล้วหรือยังนะฮะก็เช็คที่ Audio Setting ตัวนี้เป็น ESR Neva Uno เรียบร้อยนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหานี่เราอัดเป็น Line Audio เนาะเราก็เลือกเป็น2อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูที่สัญญาณที่เราจะ ใส่เข้าไปเดี๋ยวผมลองกดดู มันมีไฟเขียวตรงใด ลองเปิดมากขึ้นสิ มาติดข้างเดียว สายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เอาดับไปเลย ไม่เป็นไรนะเพราะสายผมมาติดข้างเดียว มันเขียวอยู่ข้างเดียว ไม่เป็นไร จริงๆมันจะต้องออกเป็นสเตอริโอแต่ว่าสายนี้มันน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาดูรูปแบบกันอัดเป็น audio เข้าไปนะฮะ ก็ กด ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ audio เข้าไปนะฮะเขาบอกให้เลือก Input ก่อน Input เราต้องเลือก Input ทั้ง2อัน Neva Uno Mono Stereo
ผมเอาเขียน
1 2 LR แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะไปกดที่เครื่องแล้วนะไม่รู้ว่า กดที่ Keyboard นะฮะอันนี้คืออัดเสียง audio ของ Keyboard เข้าไปนะฮะ เราอยากได้ความดังมากเท่าไหร่เราก็ปรับตามนั้น ผมก็เล่น Keyboard ไม่เป็นนะ ประมาณนี้นะก็ เล่นเข้าไป ในหน้าจอก็จะมีสัญญาณเกิดขึ้นนะฮะ มีสัญญาณเกิดขึ้นเรียบร้อย หยุดก่อน หยุด เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูอันนี้คือเสียงจากตัวเครื่องเองเขาอัดเป็นในรูปแบบ audio นะฮะ เปิดฟัง โอ้ไกลเชียว <laughs> ประมาณนี้อันนี้สำหรับ audio ก็คือเลือก output ได้เลยว่าเราจะใช้ output ตัวไหนนะฮะก็คือช่อง phone กับช่อง output ที่เขามีให้ถ้ามันเป็น output แบบไหน นี่คือเสียง ที่อัดเข้าไปจากตัวนี้นะฮะ เป็น line audio จริงๆมันต้องออกเป็นสเตอริโอนะแต่ว่าสายมันติดข้างเดียวอะ ประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นเอานี้ออกไป เอาอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะไปต่อเนื่องเลยให้ผมจะเอา audio ตรงนี้ออกแล้วนะ ที่เป็นขั้ว audio เดี๋ยวผมจะทำกับ Cubase ให้ดูด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด Fruity Loops <laughs> เอาสายนี้ออก เพราะว่าตัว Fruity Loops เราไม่ค่อยได้ใช้มันจริงๆเอาตัวนี้ออกแล้วนะ Audio Interface เสียบไว้เหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรถอดสายด้านหลังออกเช่นกันนะฮะ สายตรงนี้เอาออก เอาเครื่องดับอีกแล้ว <laughs> สายปลั๊กไฟไม่ค่อยดีไม่ได้ใช้นาน จากนั้นเราจะใช้ USB กันนะฮะก็คือเป็น MIDI controller ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ USB USB B นะจากอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็เข้าที่คอมพิวเตอร์นะฮะปกติ เสียบเข้าคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ ถ้ามันติดมันก็จะดัง มันดังติ่งตึ้งแปลว่า เครื่องก็ มีการเชื่อมต่อแล้วนะโอเคจากนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเซตค่ากันก่อน เข้าไปที่ Option แล้วก็เลือก MIDI Setting นะฮะตัวนี้ของผมมันจะชื่อว่า เนี่ย Your Rock Guitar นะมันเป็นบอร์ดของเขาบอร์ดที่ชื่อของเขาแล้วกด Controller ตัวนี้จะกลายเป็น Controller แล้วกด Enable นะฮะ Enable เพื่อเปิดตัวนี้นะฮะส่วนเสียงที่เราจะใช้งานตัวนี้มันไม่ใช่เสียงจากบอร์ดนี้ถ้าเรากดมันจะดังไปด้วย ไม่ใช่นะไม่ใช่เสียงนี้นะที่อัดเข้าไปปิดนะปิดเสียงเข้าไปเพราะว่าเราจะใช้เสียงจาก เสียงสังเคราะห์นะฮะในเครื่องนะก็คือเป็นเสียงทั่วไปแหละอะที่เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าเสียงสังเคราะห์แหละ <laughs> เรียกว่าจะเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่าเสียงสังเคราะห์ มันก็จะมีพวก Keyboard หรือพวกเสียงที่เป็น เอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ที่มาเล่นได้อันนี้หรือว่าเสียงกลองเสียงอะไรก็ได้หมดนะเดี๋ยวผมลองเลือกดูสักอันนึง เป็นตัวอะไร เป็นพวก เปียโนอย่างไงดีกว่าเปียโนลากเปียโนเข้าไป อย่างนี้ก็กดได้เลย อ้าวไม่ติดวะ เสียงเปียโนไม่ดัง เดี๋ยว ย้อนกลับไปก่อน หรือว่ามันต้องเปิดเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าเสียบมามันยังมักจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมลอง refresh ดูก่อน ผมปิดเปิดใหม่อีกทีดีกว่า เวลาเราเสียบมาใหม่มันอาจจะไม่เจอเลยทันทีนะฮะ ตัวเครื่องอะนะ โอเค เดี๋ยวปิดแล้วก็เข้าไปใหม่อีกทีนะฮะสำหรับ Fruity Loops นะเดี๋ยวจะพาไป Cubase ด้วย เอาเครื่องดับอีกแล้วอ๋อ เปิดไว้ เอาใหม่ตอนนี้ เราจะ control เป็น MIDI controller เลือกเหมือนเดิมนะฮะ enable อ๋อนี่มัน sync input ติดหรือยัง ติดแล้วเห็นไหมเข้าแล้วนะอันนี้เสียงที่คลิกเรากดอยู่นี่ จากนั้นเราก็หาเปียโนมาใส่ได้เลย หรือออร์แกนอะไรก็แล้วแต่ เลือกให้เล่นตัวนี้ อันนี้คือเสียงสังเคราะห์เนาะที่เราจะเอาใช้งานแล้วก็เหมือนกันนะฮะกด อัดได้เลย <coughs> เช่นเดิมเลือก Audio นะฮะ เดี๋ยวผมจะ กดเล่นตัวนี้เป็นเสียงสังเคราะห์เนาะไม่ใช่เสียงของเครื่องนะ เราไม่ต้องเปิดตัวเครื่องนี้นะไม่ต้องเปิดวอลลุ่มที่เครื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เสียงเครื่องของโมดูล เห็นไหมฮะมันเป็นสัญญาณเสียงแล้ว โอเคเป็นเสียงตัวนี้นะฮะ หยุด ลองฟังดู ก็เป็นเสียงจากเสียงสังเคราะห์เราจะเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนก็ได้นะฮะไม่มีปัญหาตัวนี้นะเป็นเสียงที่เรา record ไปเป็นเสียงของเปียโนที่เป็นเสียงสังเคราะห์ ก็คือเสียงของตัว เป็น control อย่างเดียว จะเปลี่ยนเสียงจากเปียโนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เปลี่ยนเป็นออร์แกนแทน ก็กดเอาไปเปลี่ยนได้เลย เสียงเปลี่ยนไปเลยนะ ประมาณนั้นเราสามารถใช้ ประมาณนั้นมันสามารถ control อะไรก็ได้ประมาณนะครับมันคือ control เสียงสังเคราะห์นั่นเอง รูปแบบก็จะประมาณนี้ที่เราใช้ USB ในการเล่นนะครับเป็น เสียงสังเคราะห์จากนั้นจบแล้วนะสำหรับตัว Fruity Loops Studio ผมลองไปที่ Cubase ดูบ้างนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดมันผมจะไปแล้วมันจะหาทางไปไม่ค่อยเจอ <laughs> ไป Cubase ดีกว่า Cubase ก็เหมือนกันนั่นแหละครับรูปแบบของการใช้งานเราจะใช้เสียงสังเคราะห์เหมือนแต่ใน Cubase ผมมีเสียงสังเคราะห์อะไรหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองดูก่อนจำไม่ได้ ตัวนี้เช่นกันเราต้องมาเช็คดูก่อนว่า MIDI มัน Active หรือยังมันชื่อว่า IU Rock เนาะ ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ส่วน Audio ก็เป็น Neva Uno เรียบร้อยนะฮะมันต้องขึ้น Active นะฮะ จากนั้นเราก็ เลือก track ที่เป็น Instrument นะฮะที่เราจะใช้งานมีแค่นี้เอง ไม่รู้ไอตัว Halion Sonic นี่ผมได้ลงหรือเปล่าลองดูก่อน ไม่มีไฟล์อะไรเลยเป็นว่างเปล่า ว่างเปล่าไป control เสียงกลองก็ได้เป็น control เสียงอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ เสียง Keyboard เพราะว่าผมไม่ได้ลงไว้นะเครื่องนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้กลองอะไรมากกว่า เลือก Instrument นะฮะแล้วก็เลือกอันนี้ผมมีแค่กลองตัวนี้ Modo Drum ก็คือ add เพื่อจะ control เสียงสังเคราะห์นั่นเองนะฮะ โอเคนี่ เห็นไหม ผมกดนี้มันจะเป็นเสียงกลองนะ มันคือเสียงกลองของ เสียงสังเคราะห์ตัวนี้นะฮะ อัดเสียงได้เหมือนกันเรากดก็อัดเสียงได้เลย มันก็จะเป็นแบบออกเป็นมิดี้ กดจากด้านหลังนะ อันนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันกับ Fruity Loops มาแหละในการใช้เสียงสังเคราะห์แต่ใน Cubase จะเป็น ลาย MIDI ออกมาแบบนี้นะฮะเห็นไหมจะเป็น MIDI เป็นช่อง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  มันไม่เหมือนกับ Fruity Loops เมื่อกี้ Fruity Loops มันจะอัดออกมาเป็น audio มันแปลงจาก สัญญาณ MIDI เป็น audio ไปแล้วแต่ตัวนี้จะเป็น MIDI เลยนะฮะเราสามารถที่จะ ทำแล้วมาแก้ MIDI ได้นั่นเองแต่ตัวนั้นมันจะแก้ไม่ได้แล้วนะสำหรับ Fruity Loops ตัวนี้มันก็จะมีข้อดีมากกว่า เสียงที่อัดเข้าไปเมื่อกี้นะจะ แก้ยังไงก็ได้จะลบออกหรือจะอะไรก็ได้จากตรงนี้นะ นี่เสียงกลองที่ผมอัดเข้าไป มันก็ต้องมีความแม่นยำกว่านะเพราะเนื่องจากมันเป็น MIDI นะฮะเป็นโน้ตของเสียง โอเคประมาณนี้นะฮะ จากนั้นถ้าบอกว่าเราต้องการที่จะอัด Line Audio ปกตินะอันนี้ผม mute ไป แล้วก็เลือก Audio เลือก Add Track Audio เข้าไปสำหรับ Neva Uno ตัวนี้เราจะใช้ ช่อง 1 2 นะฮะ LR นะฮะเราก็เลือกตัวนี้เป็น Stereo แบบนี้นะฮะ add ไปเลยนี่จากนั้นเหมือนเดิม อันนี้เสียบไว้ก็ได้ไม่เป็นไร เราจะใช้เสียง จากตัวเครื่องนะฮะผมก็จะเสียบช่องเดิมของตัวเครื่อง ก็คือที่เราบอกไว้ใช้ช่องหูฟังนะฮะนี้ เสียบไปไม่รู้มันจะดังขั้วเดียวหรือเปล่าเพราะว่าสายไม่ค่อยดีจากนั้นอีกขั้วหนึ่งก็ไปที่ Input ของ Audio Interface ไม่ว่าจะเป็น Neva Uno หรืออะไรก็ได้เหมือนกันหมด ปุ๊บนี่ จากนั้นก็ เสียงจากเครื่องเราต้องเปิดนะฮะเปิดเสียงเพื่อเราจะอัดเสียงตัวโมดูลมัน ดังข้างเดียวเหมือนกัน สายมันไม่เอาหลุด สายไม่ดีมันติดข้างเดียว ปกติแถบที่ขึ้นสีเขียวอ่ะมันจะต้องขึ้น2อันนะแต่สายผมมันไม่ดี อ่ะอัดให้เห็นภาพแล้วกันนะแค่ ข้างเดียวก็พอ <laughs> โอเค กดเสร็จปั๊บก็อัดได้เลยนี่เนื่องจากเป็น Line Audio นะฮะ เก็บเลยตรงนี้นี่ ประมาณนี้อันนี้คือเสียงจากตัวเครื่องของ อิเล็กโทนเนี่ย โอเคนะ ปึ๊บเปิดเข้าไปนี่คือเป็น Line Audio ที่เราอัดไปเมื่อกี้เห็นไหมมันมี2 track LR แต่ว่ามันดังข้างเดียวเนื่องจากสายมันไม่ดีนะฮะ เสียงที่เรา เสียงที่อัดไปเมื่อกี้ก็คือเสียงตัวนี้อยากให้ดังมากแค่ไหนมันก็ เปิด volume เอานะฮะ volume โอเค รูปแบบก็มีแค่นี้นะฮะสำหรับการใช้งานเราจะเลือกเป็น controller หรือเราจะเลือกเป็น Audio นั่นเองมันมี2แบบนะฮะให้เราเลือกใช้ส่วน Fruity Loops ก็ถ้าใครถนัดด้านไหนก็แบบนั้นนะสำหรับ อย่างผมไม่ค่อยได้ใช้ผมก็จะใช้ Cubase นั่นแหละมันก็รูปแบบมันคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าหน้าตามันจะแตกต่างกันกับพวกเครื่องมืออะไรจะไม่เหมือนกันสำหรับการเรียกใช้งานมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะรูปแบบการต่อเหมือนกันทุกอย่างในทุกโปรแกรมนะฮะจะเหมือนกันหมดนะฮะว่าเราจะอัดเป็น audio ของเครื่องก็ต้องใช้ output ของมันนะฮะแต่ถ้าเราจะมันเป็น controller แล้วมี plug-in หรือพวกเสียงสังเคราะห์อยู่ในเครื่องไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองเสียงเบสเสียงกีตาร์เสียงอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเอา Keyboard ตัวนี้กดให้เป็นเสียงตัวนั้นได้หมดนะฮะมันก็คือการใช้งานเสียงสังเคราะห์นั่นเองประมาณนั้นก็จะทำให้ได้ เสียงของเสียงสังเคราะห์แต่ถ้าบอกอัด audio out ได้เสียงจากตัวเครื่องนะฮะประมาณนั้นนะน่าจะเข้าใจเนาะ <laughs> รูปแบบแต่ตอนที่อัด เสียงที่เป็นเสียงสังเคราะห์ เราใช้เสียงสังเคราะห์ใส่เข้าไปเหมือนผมเล่นโมโดดัมให้ดูเมื่อกี้นะที่กดเสียงกลองอ่ะเราต้องปิดเสียงตัวนี้นะไม่งั้นเราจะได้ยินเสียงนี้ไปแทรกอยู่เพราะว่าเสียงเครื่อง มันเป็นเสียงโมดูลของมันเองมันก็จะแทรกกันอยู่ในนี้นะฮะเราไม่จำเป็นเราไม่ได้อยากได้ยินเสียงตรงนี้เราต้องได้ยินเสียง ตัวเสียงสังเคราะห์นั่นเองนะต้องปิดเสียงมันเอาไว้นะฮะเพื่อจะใช้ตัวเสียงสังเคราะห์ USB ออกมาอ่ะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์คลิปนี้ กับเพื่อนๆพี่น้องๆอะไรก็เลยทำคลิปให้มันเป็นรายละเอียดไปเลยนะฮะสำหรับท่านอื่นอาจจะสนใจในการอัด ตัวเปียโนหรือ Keyboard ประมาณนี้นะมันอยู่ที่ output ที่เราต้องการนั่นเองนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ